สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ขันข่าวเช้าตรู่วันนี้เราพบกันพุธ 26 มีนาคม 2568 อยู่กับดิฉันเจนศมจรรย์จรุงวัฒน์ค่ะ และคุณผู้ชมคะในวันนี้ 26 มีนาคมถือว่าเป็นวันดีนะคะ เพราะว่าสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ครบรอบ 55 ปีค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านให้เกียรติร่วมแสดงความยินดีกับเราที่ตึกข่าวถนนพระราม 4 อาคารมาลีนนท์ 2 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะคะ โดยในปีนี้ทางสถานีก็ของดรับของขวัญหรือว่ากระเช้าค่ะแต่ทุกท่านสามารถร่วมแสดงความยินดีด้วยการบริจาคสมทบทุนสิริราชมูลนิธิ โดยสั่งจ่ายเช็คในนามสิริราชมูลนิธินะคะ หรือว่าโอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสิริราช บัญชีกระแสรายวัน ชื่อบัญชีสิริราชมูลนิธิค่ะ เลขที่ 0163046505 นะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องบอกว่าร้านทองเนี่ยมักจะตกเป็นเป้าของกลุ่มโจรก่อเหตุไม่เว้นแม้แต่ละวันเลยค่ะซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยคนร้ายก็ยังจับตัวไม่ได้แต่ว่าล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะบุกเดี่ยวเข้าไปชิงทองในร้านทองแล้วก็ได้ทองไปกว่า30 บาทเลยค่ะ นี่เป็นภาพวงจรปิดที่ร้านทองในห้างซอยเพชรเกษม 65 เขตบางแคกรุงเทพมาแล้วค่ะผู้ก่อเหตุมาในคราบของไรเดอร์ส่งอาหารเดินมาที่ร้านทองแล้วยกถุงให้พนักงานดูพร้อมกับชี้ไปที่แผงโชว์ทองด้านหลังด้วยความกลัวเห็นไหมคะพนักงานเนี่ยถอยกรูดแล้ววิ่งหนีออกจากร้านไปแล้วค่ะคนร้ายเลยกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปโกยทองใส่ถุงที่เตรียมมา ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะก่อนจะกระโดดข้ามเคาน์เตอร์กลับออกมาแล้ววิ่งหนีออกจากห้างไปซึ่งระหว่างที่หนีเนี่ยเผอิญรปภ.ของห้างเห็นก็พยายามจะวิ่งไล่ค่ะและด้วยความรีบร้อน สะดุดล้มนะคะทองก็เลยหล่นเรี่ยราดไปตามทางตกอยู่ในห้างบ้างตกอยู่ที่ถนนหน้าห้างบ้างรวมที่ตกหล่นเนี่ยทั้งหมด13เส้นค่ะแต่ที่คนร้ายได้ไปก็น่าจะเหลือประมาณ6เส้นหนักเส้นละ5บาทเพราะฉะนั้นรวมแล้วน่าจะได้ไปประมาณ30บาทถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ตกประมาณ 1,500,000 บาทนะคะ หลังหลบหนีไปได้คนร้ายเนี่ยไปถอดเสื้อคลุมแขนยาวสีเขียวที่ดูแล้วคล้ายกับแจ็คเก็ตของไรเดอร์แล้วก็ถอดกระเป๋าสะพายสีขาวและถุงมือสีดำทิ้งไว้บริเวณที่ทิ้งขยะริมถนนใกล้กับปากซอยเพชรเกษม 76 ซึ่งห่างจากห้างแค่เล็กน้อยค่ะก่อนที่จะวิ่งหายไปตำรวจเนี่ยคาดว่าคนร้ายน่าจะมีรถหรือว่ามอเตอร์ไซค์คือเอามาจอดเอาไว้ก่อนพอทิ้งเสื้อผ้าอำพรางตัวแล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะคะแต่ว่าล่าสุดตำรวจบอกว่ากำลังไล่ภาพกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะไล่ล่าคนร้ายและขณะเดียวกันก็ขอความร่วมมือประชาชนที่ทราบเบาะแสของบุคคลในภาพซึ่งจากรูปพรรณสันฐานคาดว่าน่าจะอายุประมาณ 30-40 ปีมีรูปร่างผอมนะคะแล้วก็สูงประมาณ 175 เซนติเมตรใครที่มีเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่หมายเลข 1644 หรือว่า 191 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ต่อกันที่อุบัติเหตุบนท้องถนนที่พระนครศรีอยุธยามีอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ที่ซ้อน3กันมาเสียชีวิตยกคันเลยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะบนถนนโรจนะในตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงพบผู้เสียชีวิตนอนเกลื่อนถนนเลยค่ะเป็นชาย2คนอายุ30กับ32ปีและหญิงอีก1คนอายุ20ปีคือทั้ง3คนเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ามาคันเดียวกันก่อนที่จะมาถูกรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีบรอนซ์ทะเบียนกรุงเทพพุ่งชนอย่างแรงนะคะ คนเห็นเหตุการณ์บอกว่ามอเตอร์ไซค์ขี่มายูเทิร์นแล้วก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอวังน้อยแต่พอยูเทิร์นไปได้ยังไม่ถึง100เมตรก็มีรถเก๋งที่ขับมาจากทางตัวเมืองพระนครศรีอยุธยาลงสะพานต่างระดับมาอย่างเร็วเลยค่ะแล้วก็พุ่งชนท้ายอย่างแรงจนร่างของทั้ง3เนี่ยกระเด็นกระดอนลอยขึ้นฟ้าก่อนจะตกลงกระแทกพื้นถนนเสียชีวิตทันทีนะคะ เบื้องต้นตำรวจก็ได้เก็บกล้องหน้ารถคันต้นเหตุเนี่ยไปตรวจสอบภาพที่บันทึกเอาไว้ค่ะส่วนคนขับทราบเพียงว่าเป็นชายอายุประมาณ36ปีกู้ภัยที่ไปเจอในที่เกิดเหตุบอกเลยนะคะว่าได้กลิ่นเหล้าจากตัวคนขับด้วยซึ่งตำรวจก็ได้นำตัวคนขับเนี่ยไปตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมแล้วแน่นอนค่ะจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป ยังคงอยู่ที่อุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะที่สระบุรีรถบรรทุกพ่วงพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าแรงสูงริมทางแล้วไฟลุกไหม้ค่ะคลอกคนขับเสียชีวิตคาซากรถเลยค่ะ วงจรปิดจับภาพวินาทีพุ่งชนเอาไว้ได้นะคะช่วงเที่ยงๆของเมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่ารถบรรทุกเนี่ยแล่นมาตามถนนดีๆแล้วเหมือนกับว่าพอมาเจอรถที่จอดติดไฟแดงคนขับหักหัวรถไปทางซ้ายแล้วพุ่งชนเสาไฟที่อยู่ริมทางอย่างแรงค่ะ จนเสาไฟฟ้าเนี่ยหักลงมาทับหัวรถยุบเข้าไปเลยนะคะแต่ที่แย่กว่านั้นก็คือไฟลุกไหม้ทันทีทำให้ไม่มีใครเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยคนขับได้เลยก็ต้องรอจนรถดับเพลิงมาฉีดน้ำดับไฟซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ15นาทีถึงจะดับได้ค่ะแต่ก็เป็นที่น่าเสียใจเพราะว่าคนขับถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาซากรถเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าชื่อว่านายสุเทพอายุ59ปีสภาพศพนี่คือถูกไฟไหม้จนเกรียมเลยนะคะ ส่วนรอบๆที่เกิดเหตุก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือมีเสาไฟฟ้าแรงสูงล้มไป3ต้นเสาไฟบ้านอีก3ต้นล้มลงมาอยู่บนพื้นผิวการจราจรแล้วก็เศษซากเสาไฟฟ้าเนี่ยแตกกระจายเกลื่อนไปหมดเจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรบางส่วนนะคะและนอกจากนี้ก็ยังทำให้ไฟดับเป็นวงกว้างด้วยเจ้าหน้าที่ต้องทำการตัดกระแสไฟและเก็บกู้ซากรถและซากเสาไฟฟ้าออกจากถนนซึ่งก็ใช้เวลากว่า2ชั่วโมงถึงกลับมาเปิดการจราจรได้ค่ะ ทางด้านของภรรยาคนขับรถพ่วงคุณประมวลทันทีที่เดินทางมาที่เกิดเหตุและพอรู้ว่าสามีเสียชีวิต ร้องไห้จนเป็นลมล้มพับไปเลยนะคะ และกว่าจะพูดคุยได้ต้องปฐมพยาบาลกันวุ่นเธอบอกแบบนี้ค่ะว่าสามีออกจากบ้านในตอนเช้าเพื่อไปเอารถที่ซ่อมไว้ที่อู่และจะไปขึ้นหินเพื่อไปส่งที่อำเภออุทัยแต่จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยปกติสามีไม่ใช่คนขับรถเร็วก็จะขับเรื่อยๆขับมา 20 กว่าปีไม่เคยเกิดอุบัติเหตุและสามีก็เป็นคนไม่มีโรคประจำตัวและไม่ดื่มเหล้าก็เลยคาดว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นความผิดปกติของตัวรถมากกว่า ขณะที่ญาติอีกคนบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตเคยบ่นว่าเบรกรถเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วก็มีการถอดออกไปซ่อมแล้วครั้งหนึ่งพอเห็นภาพวงจรปิดก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าพอเขาขับมาเจอรถจอดติดไฟแดงสุเทพก็คงพยายามจะเบรกแต่ระบบเบรกอาจไม่ทำงานพอกลัวว่าจะชนกับรถด้านหน้าก็เลยหักหัวรถเข้าข้างทางจนไปชนกับเสาไฟเนี่ยแหละค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวรอตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนนะคะตรวจพิสูจน์ชันสูตรศพผู้เสียชีวิตแล้วก็ตรวจเช็คสภาพรถก่อนจะสรุปสาเหตุของอุบัติเหตุค่ะ ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์เศร้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กแล้วก็น้ำนะคะที่ระยองเด็กหญิงวัย7 ขวบชาวกัมพูชาลงไปงมหอยในบ่อน้ำค่ะแต่เกิดพลาดนะคะตกร่องน้ำลึกและทำท่าจะจมเพื่อนรุ่นพี่วัย13กระโดดลงไปช่วยปรากฏกอดกันจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะ โดยเด็กที่เสียชีวิตเป็นเด็กหญิงชาวกัมพูชานะคะทั้งคู่เลยค่ะคนหนึ่งอายุ13อีกคนอายุ7 ขวบก็จมน้ำในบ่อน้ำในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนักประดาน้ำกู้ภัยปลวกแดงพอไปถึงบริเวณที่เป็นบ่อลูกรังขนาดใหญ่ที่มีความลึกของน้ำอยู่ที่ 3-5 เมตรก็รีบลงงมหาร่างของทั้งคู่ทันทีนะคะใช้เวลาไม่นานก็เจอค่ะเจอทั้งคู่เนี่ยจมอยู่บริเวณก้นบ่อ เจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นฝั่งในสภาพที่ซีดหมดแล้วค่ะเนื้อตัวและทันทีที่พ่อกับแม่ของเด็กเห็นร่างไร้วิญญาณของลูกสุดที่รักก็พากันกอดศพแล้วก็ร้องไห้อย่างน่าเวทนาค่ะ ซึ่งสำหรับเด็กทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันนะคะก่อนเกิดเหตุลงไปงมหอยในบ่อน้ำกับเพื่อนๆอีก 2-3 คนแต่ปรากฏว่าช่วงที่เด็ก7 ขวบกำลังงมน้องเกิดพลาดเดินตกร่องน้ำลึกค่ะจังหวะนั้นเด็กหญิงวัย13เห็นเพื่อนกำลังจะจมก็เลยกระโดดลงไปพยายามช่วยก็เลยกลายเป็นว่าทำท่าจะจมทั้งคู่นะคะซึ่งเพื่อนที่อยู่บนฝั่งเห็นทั้งคู่กอดกันกำลังจะจมน้ำก็เลยคว้าถังแกลลอนน้ำมันเปล่ากะจะเอาไปพยุงตัวในน้ำและกระโดดลงไปช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้ค่ะเลยตัดสินใจว่ายน้ำเข้าฝั่งก่อนจะเห็นเพื่อนทั้งสองคนจมน้ำต่อหน้าต่อตาจากนั้นก็รีบวิ่งไปตามให้ผู้ใหญ่มาช่วย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ส่งร่างของเด็กหญิงทั้งสองไปให้แพทย์เวรโรงพยาบาลปลวกแดงชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดแล้วนะคะก่อนที่เดี๋ยวจะให้ญาตินำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหัวร้อนบุกเข้าไปทำลายข้าวของในบ้านของอดีตแฟนที่ชลบุรีและพอตำรวจไประงับเหตุก็หันมาทำร้ายร่างกายของตำรวจแล้วก็แย่งปืนไปด้วยนะคะแต่จะบอกว่าชะตากรรมล่าสุดของตำรวจหัวร้อนรายนี้ค่ะคือไม่มีใครไปประกันตัวเขาแถมยังถูกให้ออกจากราชการด้วยค่ะ พาคุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนนะคะก็เป็นตอนที่ดาบตำรวจกิติศักดิ์อายุ37ปีสังกัดตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไปที่บ้านอดีตแฟนในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพอไปถึงก็ไปทุบกระจกบ้านเขาแตกค่ะแล้วก็บุกเข้าไปจะทำร้ายร่างกายอดีตแฟนคนในบ้านก็เลยโทรแจ้งตำรวจสภ.สัตหีบให้มาระงับเหตุ ซึ่งร้อยตำรวจตรีภาสกรรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.สัตหีบก็มาทันทีนะคะ ท่านพยายามจะเข้าควบคุมสถานการณ์เพราะว่าเวลานั้นคนในบ้านกลัวมากแต่ปรากฏว่าดาบตำรวจกลับหันมาทั้งเตะทั้งต่อยรองสารวัตรปราบปรามภาสกรจนล้มลุกคลุกคลานกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันซึ่งไอตอนยื้อยุดเนี่ยแหละค่ะดาบตำรวจกิติศักดิ์เตะเข้าก้านคอของร้อยตำรวจตรีภาสกรแถมยังจับหัวโขกกับพื้นด้วยซึ่งร้อยตำรวจตรีภาสกรถึงขั้นฟันหักศีรษะบวมปูดแล้วก็มีเลือดคั่งในสมองเลยนะคะเรียกได้ว่าเจ็บหนัก และจากนั้นดาบตำรวจกิติศักดิ์ก็แย่งปืนประจำกายของร้อยตำรวจตรีภาสกรก่อนจะขับรถหลบหนีไป จนกระทั่งต่อมาไม่รู้ว่าเขาสำนึกหรือว่ากลัวจะถูกวิสามัญนะคะแต่ว่าดาบตำรวจกิติศักดิ์ขอเข้ามอบตัวที่สภ.สัตหีบมาพร้อมกับปืนขนาด9 มม.ที่ชิงไปนะคะแต่ว่าตอนที่ไปมอบตัวก็ไม่ได้ให้การอะไรก็ได้แต่ก้มหน้าลูกเดียวค่ะ ถึงจะสำนึกผิดยังไงโดนไป4ข้อหาจุกๆเลยนะคะทั้งชิงทรัพย์ใช้กำลังประทุษร้ายในเวลากลางคืนทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส ซึ่งทางผู้กำกับสภ.สัตหีบก็สั่งให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการนำตัวส่งฟ้องที่ศาลจังหวัดพัทยาซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ 100,000 บาทจริงๆตอนแรกเนี่ยจะมีนายตำรวจมาประกันตัวให้แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะจู่ๆก็ยกเลิกการประกันไปเฉยๆจนหมดเวลาที่จะประกันได้ก็สรุปแล้วไม่มีใครมาค่ะแล้วเจ้าตัวก็ไม่มีหลักทรัพย์ที่จะประกันตัวเองเจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวส่งเรือนจำพิเศษพัทยาไป ขณะเดียวกันทางพลตำรวจโทภานุมาตรบุญยลักษณ์ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงสอบสวนทางวินัยอย่างเด็ดขาดและให้ออกจากราชการไว้ก่อนโดยไม่ต้องรอผลการสอบเพราะว่าเรื่องที่ก่อไว้ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่รุนแรงและบอกว่าจะไม่มีการให้ความช่วยเหลือใดๆอย่างเด็ดขาดนะคะ ส่วนอาการของรองสารวัตรปราบปรามภาสกรทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรก็ได้เข้าเยี่ยมเมื่อช่วง 2 ทุ่มที่ผ่านมาค่ะก่อนจะให้ข้อมูลอัปเดตบอกว่าอาการของร้อยตำรวจตรีภาสกรดีขึ้นแล้วแม้จะยังมีเลือดออกในสมองแต่ก็ไม่มากไม่ถึงกับเป็นอันตรายแต่ทางทีมแพทย์ก็จะตรวจเช็คอาการอย่างละเอียดอีกครั้งซึ่งถ้าหากไม่มีอะไรน่าห่วงก็จะอนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้นะคะโดยท่านก็ยังได้กำชับในเรื่องของการปฏิบัติงานของตำรวจด้วยซึ่งถ้าหากจะต้องเข้าระงับเหตุทะเลาะวิวาทต่อจากนี้ให้ไปอย่างน้อย2นายค่ะแต่ถ้าเป็นเหตุทะเลาะวิวาทเป็นกลุ่มใหญ่ก็ให้เพิ่มกำลังสายตรวจไม่ให้ไประงับเหตุเพียงคนเดียวเพราะว่าถ้ามีอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันได้ทันนะคะ พักกันตรงนี้ครู่นึงค่ะแล้วกลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราทิพรส ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
ตี 5:09 นาทีแล้วนะคะสำหรับใครที่รอค่าแรงขึ้นค่ะล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะยังคงมีความหวังในบางพื้นที่นะคะเพราะว่าทางรัฐมนตรีแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็ได้ออกมาตอบทุกประเด็นในสภาชี้แจงครบทั้ง3ประเด็นสำคัญค่ะทั้งเรื่องของค่าแรง400บาทแรงงานจีนแย่งงานคนไทยแล้วก็การยกระดับการบริหารกองทุนประกันสังคมค่ะ โดยทางคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้ชี้แจงต่อสื่อมวลชนที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในการอภิปรายทั่วไปไม่ลงมตินะคะโดยท่านก็ได้ตอบทุกข้อกังวลของฝ่ายค้านอย่างชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็นพร้อมกับย้ำว่ากระทรวงแรงงานในยุคนี้ต้องโปร่งใสสมดุลและทำให้ประชาชนมั่นใจว่าเราทำเพื่อประโยชน์ของแรงงานไทยทุกคนคุณพิพัฒน์ยืนยันว่าการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทต่อวันต้องใช้ข้อมูลรอบด้านและพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะมีผลต่อทั้งแรงงานและนายจ้างโดยเฉพาะภาค SME ที่เป็นหัวใจของเศรษฐกิจไทยซึ่งการขึ้นค่าแรงไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่คือการสร้างสมดุลระหว่างความอยู่ได้ของแรงงานแล้วก็ความอยู่รอดของผู้ประกอบการเพื่อให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าอย่างยั่งยืนโดยขณะนี้ก็ได้มีการปรับขึ้นใน 5 พื้นที่นำร่องก็คือภูเก็ตชลบุรีระยองฉะเชิงเทราและเกาะสมุยและเตรียมขยายทั่วประเทศเป็นของขวัญในวันแรงงานค่ะโดยมีแผนที่จะช่วยเหลือนายจ้างควบคู่กับการผ่านมาตรการภาษีร่วมกับกระทรวงการคลัง คุณพิพัฒน์ยังบอกด้วยนะคะว่ารับทราบข้อกังวลกรณีแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะชาวจีนที่เข้ามาทำงานในไทยอย่างไม่ถูกต้องซึ่งถ้าดูตามข้อมูลก็ระบุว่ามีแรงงานจีนในระบบจำนวน 50,069 รายและในพื้นที่ EEC มากกว่า 32,000 รายที่ลงทะเบียนมีใบอนุญาตทำงานกับกรมการจัดหางานโดยทางกระทรวงได้สั่งเดินหน้ามาตรการเข้มทั้งการตรวจจับแรงงานผิดกฎหมายก็คือเจอจับปรับผลักดันและตั้งชุดเฉพาะกิจไตรเทพพิทักษ์ดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนไปแล้วจำนวนมากโดยแนวทางควบคุมเบื้องต้นนะคะก็คือคุมเข้มจัดการนอมินีตรวจลึกในพื้นที่ EEC ทบทวนโควต้าต่างด้าวในบางอาชีพส่งเสริมการจ้างงานแรงงานไทยแทนซึ่งแรงงานจีนไม่ใช่แค่เข้ามาทำงานผิดกฎหมายแต่กำลังค่อยๆแย่งพื้นที่เศรษฐกิจของคนไทยตั้งแต่ร้านอาหารยันวัสดุก่อสร้างก็ต้องเร่งแก้ก่อนที่จะเสียหายไปมากกว่านี้ คุณพิพัฒน์ยังบอกต่อนะคะว่าได้เร่งยกระดับการบริหารกองทุนประกันสังคมโดยตั้งเป้าให้กองทุนเติบโตยั่งยืนไม่ล้มละลายในอนาคตซึ่งก็มีนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเข้าร่วมวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบโดยในปี 2567 กองทุนทำผลตอบแทนได้สูงถึง 5.34% เพิ่มขึ้นจากปี 66 ที่อยู่ที่ 3.11% และถ้าหากดำเนินการตามแผนก็จะสามารถยืดอายุความมั่นคงของกองทุนได้อีกและเราขอให้ผู้ประกันตนมั่นใจว่าเงินทุกบาทจะถูกนำไปลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพและดอกผลจะถูกนำกลับมาเพิ่มสิทธิประโยชน์อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลหรือสิทธิอื่นๆที่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงและภายในเดือนตุลาคมนี้ก็จะจัดเวทีระดมสมองครั้งใหญ่เพื่อกำหนดยุทธศาสตร์ระยะยาวอีกครั้งนะคะและคาดว่าในอีก 12 ปีข้างหน้ากองทุนประกันสังคมก็จะมีสินทรัพย์สูงถึง 6 ล้านล้านบาทค่ะ สลับมาดูกีฬากันต่อนะคะ วันนี้จะพาไปดูผลงานของทีมชาติไทยที่เฉือนชนะศรีลังกาไป 1-0 ประเดิม 3 แต้มในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกค่ะ ในขณะที่อิหร่านก็คว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปีหน้าแล้วนะคะ ติดตามในช่วงเปิดเกมส์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับเราย้อนไปดูปฏิกิริยาหลังการแข่งขันเกมเอเชียนคัพรอบคัดเลือกของทีมชาติไทยนะครับเราประเดิมสนามเจอกับศรีลังกาเมื่อคืนที่ผ่านมาอะไรเกิดขึ้นบ้างติดตามกันครับ
ฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบที่ 3 นัดแรกกลุ่ม D ทีมชาติไทยเปิดราชมังคลากีฬาสถาน เอาชนะศรีลังกา 1-0 เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ พาทริก กุสตาฟสันทำประตูชัยในครึ่งแรก
ขวาสุนัทอ้าวน้ำหนัก ติดนิดเดียวครับ
หลังจบเกมชนาธิป
เหลือ
สรงกระสินธ์กัปตันทีมและโจนาธานเข็มดีพูดถึงเกมนี้อย่างไรไปฟังครับ
ของสุนัทตัดซ้ำได้ครับโอ้โหโดยพาติ เหลี่ยมบอล ที่แย่งมาได้แล้วเปิดยาวมาเนี่ยครับ
ผมรู้สึกมองในแง่บวกมากกว่า พวกเราสร้างโอกาส ในการยิงประตูเยอะมากๆ เพียงแต่ว่าเรายิงไม่เข้า แต่ถ้ากลับกัน เราไม่มีโอกาสที่จะยิงเขาเลยอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่าจะกลับมาแก้ไข แต่สิ่งสำคัญโอเคแหละ เกมหน้า พวกเราจะไปแก้ไขในจุดนี้ให้ดีขึ้นครับ
ผม คิดว่าเกมรับเราเล่นดีมาก ก็ดีใจที่เอา clean sheet วันนี้ครับ คิดว่าทุกคนก็รู้จักผมมี passion เยอะ ก็ อยากชนะทุกเกมครับ
สำหรับฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบที่ 3 ในกลุ่ม D ไทยมี 3 คะแนนเท่ากับเติร์กเมนิสถาน หลังจากที่เติร์กเมนิสถานบุกชนะไต้หวัน 2-1 เดี๋ยวนัดต่อไปไทยจะไปเยือนเติร์กเมนิสถานในวันที่ 10 มิถุนายนครับ ไปดูฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกรอบที่ 3 โซนเอเชียกันบ้าง ทีมชาติอิหร่านครับเล่นในบ้านไล่ตีเสมออุซเบกิสถาน 2-2 ทำให้อิหร่านเก็บ 1 คะแนนสำคัญทำแต้มทิ้งขาดคู่แข่งอันดับ 3 อิหร่านกลายเป็นทีมเอเชียทีมที่ 2 ต่อจากญี่ปุ่น ที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลก 2026 แน่นอนแล้ว ส่วนสถานการณ์ในกลุ่ม C ยังต้องดูว่าทีมไหนจะได้ตามญี่ปุ่นเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกครับ หลังจากที่ออสเตรเลียบุกชนะจีน 2-0 ออสเตรเลียมี 13 คะแนน ส่วนอันดับ 3 ก็คือซาอุดิอาระเบียมี 10 คะแนน ขณะที่อันดับ 4 ของกลุ่มก็คืออินโดนีเซียครับเปิดบ้านชนะบาเรน 1-0 อินโดนีเซียหนึ่งเดียวจากอาเซียนยังมีลุ้นจบอันดับ 3 หรือ 4 ซึ่งจะมีโอกาสไปแข่งขันรอบคัดเลือกรอบที่ 4 ต่อไป ส่วนการเลือกตั้งประธานโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคนใหม่แทนที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่หมดวาระลง เดิมมีแคนดิเดต 2 คนครับก็คือคุณวิมลศรีวิกรนายกสมาคมกีฬาเทควันโด และคุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิส แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณสุชัยและผู้สนับสนุนทำการ walk out ครับเนื่องจากมองว่าการเลือกตั้งไม่โปร่งใส โดยเฉพาะการมีสิทธิ์ในการลงคะแนนของ2นักกีฬาโอลิมปิกหน้าใหม่ได้แก่เทวินหานปราบนักกีฬาเทควันโดเหรียญเงินโอลิมปิก 2016 และธัญพรพฤกษากรนักกีฬายิงปืน ที่เข้ามามีสิทธิ์ออกเสียงในการลงคะแนนเลือกตั้งแทนที่จะเป็นแก้วพงประยูรอดีตนักมวยเหรียญเงินโอลิมปิก 2012 ที่ไม่ได้สิทธิ์โหวตเรื่องนี้น่าจะมีการฟ้องไปที่ศาลปกครองหรือว่าคณะกรรมการโอลิมปิกสากลต่อไปแต่หลังจากนั้นการเลือกตั้งก็ดำเนินต่อไปครับปรากฏว่าในที่ประชุมโหวตให้คุณพิมลศรีวิกร 38 เสียงโดยมี 11 เสียงที่ทำการ walk out ออกไป ทำให้คุณพิมลศรีวิกรนายกสมาคมกีฬาเทควันโดได้ตำแหน่งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคนใหม่และเป็นคนที่ 8 นอกจากนี้ยังเป็นพลเรือนคนแรกในรอบ 60 ปีที่ไม่ใช่ข้าราชการทหารแล้วได้รับตำแหน่ง
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยหลังจากนี้จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับแข่งขันเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 2 เราจะไปเยือนเติร์กเมนิสถานในวันที่ 10 มิถุนายนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
รวมพลัง หยุดเผา หยุด PM 2.5 จากสสส ร้อนเบอร์ไหนก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากเบอร์ 5 จากกฟผ.สบู่โอเคเฮอร์เบิลฟองเยอะอาบเพลิน ช่วยบำรุงผิวสวย
มาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูภาพสวยๆจากต่างประเทศที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะกับปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นเกลียวเรืองแสงสามารถมองเห็นได้บนท้องฟ้าในหลายประเทศของยุโรปเลยค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องเว็บแคมถ่ายเมื่อค่ำคืนของวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาเป็นภาพ time lapse นะคะคุณผู้ชมจะเห็นเป็นเหมือนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรืองแสงอยู่นะคะซึ่งภาพนี้เนี่ยสามารถเห็นได้บนท้องฟ้าทั่วสหราชอาณาจักรแล้วก็ไอร์แลนด์ ขณะที่นักดาราศาสตร์ดูดาวทางไกลทางตอนเหนืออย่างเช่นเดนมาร์กและตอนใต้อย่างเช่นเมืองมิลานในอิตาลีก็บอกว่าสังเกตเห็นเกลียวคล้ายเมฆมองเห็นได้นานหลายนาทีก่อนที่มันจะจางหายไปชาวรัสเซียก็ได้เห็นด้วยเหมือนกันค่ะบางคนเนี่ยเรียกมันว่าเกลียวเรืองแสงแต่บางคนเรียกว่าวงแสงสีน้ำเงินนะคะแต่ว่าฝรั่งเขาใช้คำว่า glowing spiral แน่นอนว่าทำเอาชาวเน็ตพากันฮือฮาบ้างก็บอกว่าเอ๊ะนี่มันประตู3มิติหรือเปล่าบางคนเนี่ยบอกว่าเป็น UFO ด้วยซ้ำนะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจโดยล่าสุดหลังจากที่ภาพนี้เป็นไวรัลในโลกโซเชียลและหลายคนตั้งคำถามว่ามันคืออะไรสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษออกมาให้คำตอบแล้วค่ะ อธิบายในโพสต์บน X นะคะบอกว่าปรากฏการณ์นี้มีต้นเหตุมาจากควันไอเสียที่เย็นจัดจากจรวด Falcon 9 ของ SpaceX ที่เป็นของอีลอน มัสก์นั่นเองค่ะโดยกลุ่มควันไอเสียที่แข็งตัวจากสภาพอากาศเย็นจัดของจรวดเนี่ยมันกำลังหมุนด้วยความเร็วสูงอยู่ในชั้นบรรยากาศและเมื่อแสงอาทิตย์กระทบมันจะสะท้อนแสงกลับมาให้คนบนโลกมองเห็นเป็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าในตอนกลางคืนเกิดเป็นภาพเกลียวแสงบนท้องฟ้าอย่างที่เห็นเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทีนี้ถามว่า SpaceX Falcon อยู่ในภารกิจอะไรตอนนี้ จรวด Falcon 9 เนี่ยมีหน้าที่ส่งดาวเทียมและยานอวกาศขึ้นสู่วงโคจรค่ะ รวมไปถึงภารกิจส่งมนุษย์ไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ
7, 6,
ISS
5,
ซึ่งเป็นจรวดทำงานแบบ
4,
2 ขั้นตอน
3,
และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลังจากปล่อยตัวขึ้นสู่อวกาศ
2, 1. Missions. Engine full power. Go L69, go Falcon, go SpaceX.
โดยจรวด Falcon 9 ถูกส่งขึ้นบินเมื่อวันจันทร์ตอนเวลาบ่ายโมง 50 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของรัฐฟลอริดานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในปี 2022 ก็เคยเกิดปรากฏการณ์เกลียวแสง คล้ายกันนี้
Vehicle is pitching downrange.
แล้วก็ถูกพบเห็นในนิวซีแลนด์ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เกิดจากจรวด Falcon 9 เช่นเดียวกันก็ยังไงก็เป็นภาพที่หาดูได้ยาก แล้วก็เป็นภาพที่กลายเป็นไวรัลไป เอามาให้คุณผู้ชมดูเป็นภาพปิดท้าย แต่ว่าตอนนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะคะว่ามันคืออะไรค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของขันข่าวเช้าตรู่พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ